ได้ตังค์มาแล้วเล่าอะไรให้ฟัง ไปซื้อของใช้ในบ้าน เจ๋งปะ นี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง น้าบอกฉันว่าฉันขอตังค์ใช่ปะแล้วน้าบอกฉันว่า ให้เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะแล้วฉันไม่ให้ตังค์ฉันแล้วฉันก็เลยบอกว่า มันก็ไม่ต้องแดก เขาบอกแบบนี้นิสัยไม่ดี เหมือนกับว่าฉันรู้ว่าเดี๋ยวแม่ก็เข้ามาในบ้านใช่ปะ กับข้าวมันแพงกว่าไงกินวันหนึ่งอะเยอะกว่ามากอะ แล้วมันก็พาอีวีเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยก็หลายตังค์แล้วอะ ใช่แล้วฉันก็บอกแม่ว่า แม่อยากย้ายบ้านบอกว่าไม่ต้องอยู่ไปไม่ต้องย้ายหรอกมันเหมือนกับว่า แม่เขาแบบว่าให้อยู่มันแบบว่ามันสบายไง มันก็สบายอย่างมีเครื่องซักผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ ย้ายไปมันก็ไม่มีอะไรไงแล้วบ้านแม่บอกว่าหลังมันเล็กด้วยไง ไอ้ที่ฝันอยากจะมีกันอะหลังละเป็น7 ล้าน8 ล้านนู่นเลยแต่เงินไม่ถึงเว้ย รอฉันทำงานอะไรแบบเนี้ยแล้วฉันแบบมีหุ่นใช่ปะก็ที่จะบอกไปนั่นแหละ แล้วฉันก็บอกว่าฉันมีไม่ได้แล้วไงแล้วเนี่ยฉันเล่าให้ฟังได้เลยนะ ฉันเล่าให้พี่ฉันฟังได้เลยบอกว่า ฉันไม่อยากมีปัญหาด้วยไงไม่อยากยุ่งเรื่องเงินไม่อยากอะไรแบบนี้ด้วยเพราะว่าฉันไม่คิดจะเอาอยู่แล้วไงเข้าใจปะ ถ้าฉันไม่มีหูทิพย์เนี่ยฉันไม่เป็นโรคประสาทฉันอาจจะไม่ได้แอร์ไม่ได้แม็กบุ๊กเลยนะ ฉันพูดจริงเพราะว่าฉันก็รู้ว่าแบบเขาลำบากกันมาไงรู้ทั้งนั้นแหละ แต่มิมไม่รู้เหรอวะหรือว่าไง กูโคตรเกลียดสันดานคนพวกนี้เลย กูรู้แล้วทำไมน้ำมนต์พูดฉันโทรไปถามแม่ฉันใช่ปะ แล้วแม่ฉันเล่าบอกว่า ไอ้นี้มันเล่าให้ฟังว่าไอ้ทิพย์อะมันใช้ตังค์ไม่รู้จักอะไรความลำบากความเหนื่อยของน้าอะไรประมาณเนี้ยทีฉันก็เลยคิดว่าถ้าจะมาพูดถึงตอนที่ฉันเป็นโรคประสาทอะอันนั้นฉันไม่พูดถึงแล้วนะเพราะว่าฉันอะบ้าจริงฉันน้าก็พาฉันไปหาโรงพยาบาลจิตเวชมาพวกแกคิดดูดิ ว่าชีวิตฉันแย่ขนาดไหน ไม่ได้ดีนะเว้ย แต่ก่อนทำอะไรได้ปกติอะ เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้ว คิดดูดิ แล้วว่าแม่โทรบอกนะให้แม่บอกว่า สมัยก่อนใช่ไหมแม่บอกฉันเนี่ยว่าตอนที่คุยโทรศัพท์เมื่อกี้ใช่ไหมบอกว่า สมัยก่อนนะไม่มีตังค์มาทำงานแม่ฉันก็ให้วันละ20 บาทไปทำงาน น้าก็ให้ฉันวันละ100ไปโรงเรียนเว้ย เราก็บวกกับแม่ให้ฉันก็เลยอ้วนเลย โอ้ แบบเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยฉันจะเรียกมากินด้วยความที่แบบ รู้สันดานเลยอะฉันรู้สันดานคุณได้เนี่ยจากการที่ฉันให้กินน่ะรู้เปล่า เพราะว่าอะไรรู้เปล่าชีวิตฉันนะถ้าทำงานได้นะโอ้โฮมีคนให้ฉันกินสบายจะตายห่า มีแอร์มีอะไรฉันจะบอกให้ ฉันไม่ได้หวังว่าจะก้าวหน้าไปกว่านี้นะ แต่ฉันรู้ไงว่าฉันทำแบบทักษะฉันดีอะฉันสามารถที่จะทำงานได้อย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า กำลังเศร้าอยู่